เรามาดูในส่วนของ cutscene กันบ้างนะครับ ทำได้ค่อนข้างเนียนเลยนะฮะ ตรงนี้เราปรับกราฟิกแบบสูงสุดนะ สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับผมนายตึงหนืดอีกเช่นเคยนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้า Oppo Reno เจ็ดZ ห้าG นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้นายตึงหนืดจะเอาเจ้า Oppo Reno เจ็ดZ ห้าG ตัวนี้นะครับมาทดสอบการเล่นเกม เอาเป็นเกมที่ใช้ทรัพยากรเครื่องหนักๆ อย่างเกม Genshin Impact กันเลยนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าเล่นเกมหนักๆ เล่นเกมที่ใช้กราฟิกสูงๆเนี่ยมันสามารถปรับสูงสุดได้เท่าไหร่นะครับ ความไหลลื่นเป็นยังไงบ้าง และเราจะทดลองเล่นกันสักระยะหนึ่งนะครับ และจะมาดูกันว่ามันใช้แบตเตอรี่ไปเท่าไหร่ และมีอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมมีตัววัดมาด้วยนั่นเองนะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปดูการทดสอบการเล่นเกมนะครับ เรามาดูขุมกำลังเจ้า Oppo Reno เจ็ดZ ห้าG ที่จะช่วยส่งเสริมในการเล่นเกมของเรานะครับ เจ้า Reno เจ็ดZ ห้าG นะครับ มาด้วยชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon หกเก้าห้า ห้าG Octa Core นั่นเองนะครับ มาพร้อมกับแรมขนาดแปดกิกนะครับ ที่เราสามารถขยายได้เพิ่มถึงห้ากิกนั่นเองนะครับ รวมๆกันแล้วก็จะเป็น สิบสองกิกเลยนะครับสำหรับด้านหน่วยความจำก็ให้มาไม่น้อยเลยครับ ให้มามากถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกกันเลยนะครับ สเปคขุมกำลังคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากดูสเปคด้านอื่นๆของเจ้า Reno เจ็ดZ ห้าG ตัวนี้สามารถคลิกดูได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ นายตึงหนึ่งจะแปะลิงก์ไว้ให้นั่นเองนะครับ สามารถเข้าไปดูกันได้ เจ้ารุ่นนี้เนี่ยเด่นในเรื่องกล้องด้วยนะครับผม เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Genshin Impact กันแล้วนะครับ โดยในที่นี้เนี่ยนายตึงหนืดปรับความสว่างหน้าจอไว้ในระดับกลางนะครับ แล้วก็เสียงเนี่ยปรับสุดเลยนะครับ ต่อมาในส่วนของโหมดเกมเนี่ยนายตึงหนืดขอเปิดแสดงระบบไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ดูนะครับว่าตอนนี้ ซี พี ยู เราทำงานเท่าไหร่ จี พี ยู ทำงานไปเท่าไหร่นะครับ ซี พี ยู ก็จะเป็นหน่วยประมวลผลหลักนะครับ จี พี ยู เนี่ยก็จะเป็นหน่วยประมวลผลเกี่ยวกับด้านกราฟิกนั่นเองนะครับ โดยมันจะแสดงค่าเป็นเปอร์เซ็นต์ให้เราได้ดูแบบเรียลไทม์เลยนะครับ และในส่วนต่อมาโหมดเพิ่มประสิทธิภาพนะครับ ตรงนี้เนี่ยนายตึงหนืดจะเลือกเป็นโหมดเกมเลยนะครับ โดยมันจะเพิ่มความไหลลื่นให้กับการเล่นเกมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกราฟิกแล้วก็อัตรา refresh rate ที่เสถียรนั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราเริ่มเล่นจากแบตเตอรี่ประมาณ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ อุณหภูมิที่วัดจากระบบจะอยู่ที่ สามสิบสาม องศานะครับ เดี๋ยวเราจะลองเล่นประมาณ ยี่สิบ นาทีถึง สามสิบ นาทีนะครับ แล้วจะวัดด้วยปืนวัดอุณหภูมิด้วยนะครับ ว่าอุณหภูมิภายนอกเนี่ยมันจะอยู่ที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับ ตรงนี้ผมจะแคปหน้าจอไว้ก่อนนะ เอาละครับ เรามาเริ่มเล่นเกมกันเลย อันนี้เรายังไม่ได้ปรับกราฟิกของตัวเกมนะครับ แต่ว่าการแสดงผลที่ระบบตั้งค่ามาให้เนี่ยค่อนข้างไหลลื่นเลยนะฮะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาในการตั้งค่าระบบของเกมแล้วนะครับ โดยหัวข้อหลักที่เราจะมาลองตั้งค่ากันก็คือคุณภาพกราฟิกนั่นเองนะครับ ตรงนี้ทางระบบเกมเลือกให้มือถือของเราเนี่ยเป็นกราฟิกระดับต่ำนะครับ เป็นค่าเริ่มต้นนั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาปรับเป็นระดับสูงกันนะครับ เข้าไปเลยปึ๊บ เอาเป็นแบบสูงสุดเลยเนาะ ดูว่าปรับได้ไหมปึ๊บ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราปรับกราฟิกของเกมเป็นแบบสูงสุดเลยครับ เรามาดูในส่วนของ เอฟ พี เอส นะครับ อัตรา refresh rate นะครับ ตอนนี้ค่ามันจะอยู่ที่ สามสิบ นั่นเอง เดี๋ยวผมจะลองปรับเป็น หกสิบ นะครับ ปึ๊บ เลือกเป็น หกสิบ เลย เรียบร้อยครับ เดี๋ยวเราไปลองเล่นดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้าง ไหลลื่นไหม หรือว่าจะกระตุกนั่นเองนะฮะ โอเคเลยคุณผู้ชมดูดิ นี่ผมเลื่อนเร็วๆนะ อันนี้แบบปรับกราฟิกสูงมากๆนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปทำ quest กันดู ว่ายน้ำแบบเร็วๆเลย อืม โอ้ ถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ ขนาดปรับแบบสูงมากเลยนะเนี่ย คือเจ้ารุ่นนี้เนี่ย ถ้าจริงๆแล้วผมแนะนำให้ลองปรับระดับระดับสูงหรือว่าระดับกลางดูก่อนนะ สูงมากอาจจะมีหน่วงๆนิดนึง แต่อันนี้มันเป็นการทดสอบนะ ผมเลยจะเล่นแบบสูงมากตลอดเลยฮะ เดี๋ยวเรามาดูตอนต่อสู้หน่อยว่าเป็นไง อืม ใช้ได้ ก็ยังยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าแบบปรับให้มันกราฟิกมันต่ำกว่าระดับสูงมากเนี่ย น่าจะไหลลื่นกว่านี้นะฮะ แต่ถามว่าสูงมากเล่นได้ไหม เล่นได้นะ เล่นได้เลย คุณผู้ชมดูค่าหน่วยประมวลผลการแสดงผลกับ ซี พี ยู นะครับ ทำงานค่อนข้างหนักเลยนะฮะ เรามาดูในส่วนของ cutscene กันบ้างนะครับ อ่า ทำได้ค่อนข้างเนียนเลยนะฮะ ตรงนี้เราปรับกราฟิกแบบสูงสุดนะ
Don't be afraid. It's all right now. I'm back. Is he talking to a dragon? Who's there?
เอาละครับคุณผู้ชมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวนายตึงหนืดขอเร่งเวลาเร่งคลิปนะครับ ไปถึงตอนที่เล่นครบ สามสิบ นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดกันดูว่าอุณหภูมิมันจะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ใช้แบตเตอรี่ไปเท่าไหร่แล้วนะครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราเล่นได้ประมาณ สามสิบ กว่านาทีแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะเห็นว่าแบตเตอรี่จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือลดมาประมาณ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ส่วนอุณหภูมิที่ระบบตรวจเช็คได้ก็จะอยู่ที่ สามสิบเก้า องศานั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราลองมาวัดจากภายนอกดูนะครับว่าอุณหภูมิเนี่ยมันได้เท่าไหร่นั่นเองนะครับ โดยผมจะวัดบริเวณตรงด้านบนของเครื่องตรงนี้นะครับ เพราะว่าปกติแล้วเวลาเครื่องร้อนเนี่ยจะร้อนบริเวณตรงนี้ครับ เพราะว่ามันเป็นแผงวงจรหลักเมนบอร์ดนั่นเองนะครับ เอาละครับ เรามาวัดจากด้านหน้าเลยครับ อ่า อุณหภูมิที่ได้จะประมาณ สี่สิบจุดเก้า นั่นเองนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราเล่นเกม Genshin Impact แบบปรับกราฟิกแบบสูงสุดเลยนะฮะ เอาล่ะ เรามาดูในส่วนด้านหลังกันบ้างนะครับ ดูว่าได้กี่องศานะครับ ด้านหลังจะอยู่ที่ สามสิบเก้าจุดห้า นะฮะ ประมาณ สามสิบเก้า นั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ คุณผู้ชมถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับ สำหรับเจ้า Oppo Reno เจ็ด Z ห้า จี นะครับ มือถือในระดับนี้ราคาประมาณนี้นะครับ ถือว่าคุ้มมากๆ คือถ้าเล่นเกม Genshin Impact แล้วปรับกราฟิกได้สูงสุดแบบนี้เนี่ย เกมอื่นไม่ต้องห่วงเลยครับ เล่นได้แบบสบายๆเลยนะฮะและอย่าลืมนะครับ ถ้าคุณผู้ชมสนใจเจ้า Oppo Reno เจ็ด Z ห้า จี ตัวนี้ สามารถคลิกดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนี้นั่นเองนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับวันนี้นะครับ สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดติดตามทุกช่องทางที่คุณผู้ชมได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ นายตึงหนืดจะนำอะไรดีๆแบบนี้มาฝากคุณผู้ชมอยู่เรื่อยๆครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบาย